โอ้สวัสดีครับพี่น้อง นี่ พามาเล่นน้ำกระบือด้วยครับกระบือ ซีสหายเฮ้ย เย็นว่าเฮ้ย
ลูกเบิ่มก็มีเด้
ฮะ ลูกเบิ่มพันล้านบ่ เงย เย็นว่าเฮ้ยเพื่อน เบย บักทึกหน่อย
ฮะ
ฮะยิ้มกันน่ะเฮ้เห็นแต่เขียว
ขึ้น ขึ้นมานี่ขึ้นมา
เบย เอาคือเดี๋ยวมันขึ้นเร็วแท้
เอาตัวกระทายเอาตอนมันลุกตัวบัด
บ่เหลวให้มันนอนอยู่นี่แหละ อืม นอนลงนอนลงหันละอืม
มาเร็ว
เดี๋ยวมันขึ้นเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวมันขึ้นเพื่อน
ยกข้อเอ
เออ
อ
เออ เดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันขึ้นมาอย่าง
ขึ้นอยู่วะ
อืมนอนหันละมันจึงเย็น
ฮะ
เฮ้ย น้อยๆเฮ็ดจังน้อยๆหัน
บ่ได้สนเด้น่ะ
เฮ้ย
มามาลุกลุกลุก
เฮ้ ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำ
เพื่อนน่ะ
โอ้ย
ยิ้ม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 เพื่อน ยิ้ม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 
ไม่หนามันยังเดียวกัน
ยิ้มกันนะ เพื่อนยิ้ม ยิ้มเออยิ้มเออ ยิ้ม อ๋อควายยิ้มก็เป็นวะนี่อ๋อ ผู้ใดผู้ใดบ่เคยเห็นควายยิ้มยิ้มเด้อยิ้มเด้อ ยิ้มเด้ออืมยิ้ม อืม
รวมกัน
หอมแก้มเออเท่า
โอ้ยน่าที่มาถ่ายเอาตอนมันนอนน้ำตัก อึ๊บ
อืม
รวมกันรวมกัน
เพื่อน ผู้หนึ่งแม่สามในท้องอีกสอง เป็นหกโอ้
มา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 
สิมาในปีนี้พอแล้วพอแล้ว
อ่ะ
เพื่อน
มา
เบย
บ่ได้เนี่ย ถ้าได้ยินเสียงมา
ลูกท่านที่เห็นว่าผู้ใดมีแต่แม่เป่งๆ เออ น้องโคกระบือ โอ้
เสียงบ่ได้เด้อเจ้า
ไปไป
มามามา
ไปละไป เบย ดำดีสีไม่ตกอีหลีตัวนี้ ไปละไป คอกเข้าคอก
มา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 เมียมาเมีย
เพื่อบักเทิก บักเทิกหน่อยเบย